สวัสดีค่ะ เจอกันกับอัญญาบอนสีนะคะสำหรับ อี พี นี้ก็เจอกันกับแม่ค้าอีกเช่นเคย อี พี นี้แม่ค้ามีไม้กระถางหกนิ้วนะคะ เป็น เป็นการแบ่งปันกระถางหกนิ้วครั้งที่หนึ่ง เนื่องจากว่าตอนนี้นะคะเราก็ทำฟอร์มกระถางสี่นิ้วหกนิ้วแปดนิ้วเอาไว้นะคะสำหรับรองรับคุณลูกค้าตอบโจทย์คุณลูกค้าใน หลายๆนะคะ เพื่อให้เกิดความหลากหลายไม่ว่าจะเป็นทั้งไซส์ทั้งขนาดหน้าไม้ต่างๆนะคะยังไงก็ฝากพิจารณาตามที่ แม่ค้านำเสนอกระถางหกนิ้วแม่ค้าเองจะยกให้ดูรายละเอียดในแต่ละกระถาง ชอบกระถางไหนถูกใจกระถางไหนนะคะ ก็แจ้งได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า เบอร์นี้ก็จะเป็นทั้งเบอร์โทรเป็นทั้งไลน์นะคะ สามารถทักทายสอบถามรายละเอียดอื่นๆ เพิ่มเติมกันเข้ามาได้ ก่อนการไปดูหน้าไม้นะคะ ในกรณีกระถางหกนิ้วกระถางสี่นิ้วจะมีค่าจัดส่งนะคะ แม่ค้าขอค่าจัดส่งแบบเหมาๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบกรณีโอนหรือว่ากรณีเก็บเงินปลายทางนะคะ ขอเหมาๆที่ห้าสิบบาท พื้นที่ห่างไกลก็ไม่ได้ทำการบวกเพิ่ม คุณลูกค้าที่อยู่ภาคเหนือกลางอีสานรอต้นไม้ หนึ่งถึงสอง วัน คุณลูกค้าที่อยู่ภาคใต้พื้นที่ห่างไกลนะคะ อาจจะรวมไปจนถึงเขตท่องเที่ยวรอต้นไม้ตั้งแต่ สามถึงห้า วัน นานเกินกว่าที่แม่ค้าบอกไป แจ้งกลับมาที่อัญญาบอนสี เราจะรีบติดต่อนะคะ ติดต่อติดตามสถานะการจัดส่งให้อย่างเร่งด่วน ในส่วนของนะคะ คุณลูกค้าที่อยากจะทำความรู้จักเพิ่มเติมนะคะ กับทางอัญญาบอนสี Facebook ก็จะเป็นบ้านสวนอัญญา ในส่วนของ TikTok ก็จะเป็นบ้านสวนอัญญาเช่นกัน ยังไงก็เข้าไปทำความรู้จักเพิ่มเติมกันได้อีกหนึ่งช่องทาง ในส่วนของคลิปนี้นะคะ แม่ค้าชี้แจงรายละเอียดครบถ้วนแล้ว เดี๋ยวยังไงเราไปดูหน้าไม้ในแต่ละกระถางกันก่อนเลยจ้า มาดูกันที่กระถางแรกกันนะคะ จะเป็นในส่วนของกระถางหกนิ้ว แม่ค้าทำการจัดส่งให้ทั้งกระถาง ฝากพิจารณาหน้าไม้ในแต่ละกระถางที่ทางแม่ค้านำเสนอด้วยนะคะ แต่ละกระถางไม่มีสำรองนะคะ คุณลูกค้ารบกวนเผื่อแล้วก็สำรองในใจเอาไว้ด้วย หน้าไม้นะคะ ขนาดเฉดสีทรงใบนะคะ ลายจุดต่างๆ จะพยายามนำเสนอนะคะ ให้เห็นรายละเอียดให้ได้มากที่สุดเนาะ กระถางที่หนึ่ง อี พี นี้แม่ค้ามีดารานพรัตน์กระถางหกนิ้ว มาแบ่งสามกระถางนะคะ ให้ดูหน้าไม้ ให้ดูความป้ายนะคะ อันนี้จะเป็น ป้ายขาวนะคะ โทนด้านล่างเนี่ยจะเป็นป้ายเขียว ให้ดูหน้าไม้ประมาณนี้นะคะ ให้ดูไซส์เนาะ ดารานพรัตน์กระถางหกนิ้วกระถางที่หนึ่งนะคะ แม่ค้าขอที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะ ดารานพรัตน์นะคะ กระถางที่สองให้ดูหน้าไม้โดยรวมนะคะ ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด กระถางหกนิ้วทำการจัดส่งให้ทั้งกระถางนะคะ ให้ดูหน้าไม้เนาะในแต่ละใบ ขอที่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาท กระถางนี้หมายเลขที่สองจ้า ดารานพรัตน์กระถางที่สามนะคะ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ ให้ดูไซส์ เป็นกระถางหกนิ้วจัดส่งให้ทั้งกระถางนะคะ ป้ายสวยทุกใบ นี่เลย กระถางที่สามขอที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้ลำดับที่สี่นะคะ จะเป็นในส่วนของทิพวารี แม่ค้าให้ดูหน้าไม้นะคะ ต้นโตมากไซส์ใหญ่มาก กระถางหกนิ้วทำการจัดส่งนะคะ ทั้งกระถางเนาะ ใช้ขนส่งโดยไปรษณีย์ไทยทำการส่งด่วนให้แบบ อี เอ็ม เอส ลำดับที่สี่ทิพวารี กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางที่ห้านะคะ กระถางที่ห้าเป็นทิพวารี แม่ค้ามีทิพวารีให้เลือกสองกระถาง ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด ทิพวารีกระถางที่ห้าแม่ค้าขอที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางที่หกนะคะ ให้ดูหน้าไม้เนาะ ให้ดูไซส์ เป็นในส่วนของนะคะ หลวงราชเสน่หา โทนสีชมพูกระดูกเข้มๆแบบนี้นะคะ กระถางที่หกหลวงราชเสน่หากระถางนี้แม่ค้าขอที่ กระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางที่เจ็ด กระถางหกนิ้ว กระถางนี้เลยนะคะ แม่ค้ายกให้ดูทีละกระถาง เป็นในส่วนของปลายฝน ให้ดูหน้าไม้ให้ดูไซส์ กระถางหกนิ้วทำการจัดส่งให้กับคุณลูกค้าทั้งกระถางนะคะ มีค่าจัดส่งเหมาๆเนาะ ไม่ว่าจะเป็นโอนหรือว่าเก็บเงินปลายทางนะคะ มีค่าจัดส่งแบบเหมาๆที่ห้าสิบบาท กระถางที่เจ็ด ปลายฝนแม่ค้าขอที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้า กระถางที่แปดเป็นบอนใบกลมนะคะมีความด่างๆเปลอะๆจะเป็นในส่วนของฉัตรทินกร แม่ค้าให้ดูหน้าไม้นะคะให้ดูไซส์ ต้นโตฟูล้นกระถางหกนิ้วส่วนใหญ่แล้วจะฟูเต็มกระถางหกนิ้วนะคะและที่สำคัญแม่ค้าเปิดตู้ให้เขาปรับตัวเข้าสู่สภาพนะคะอากาศด้านนอกแข็งแรงดีแล้วพร้อมออกเดินทางนะคะ กระถางนี้ฉัตรทินกร อี พี นี้แม่ค้ามีมาให้เลือกสองกระถางนะคะ ขอที่ราคากระถางละแปดสิบบาท จะอยู่ในส่วนของกระถางที่แปดจ้า กระถางที่เก้าเป็นฉัตรทินกรกระถางที่สองนะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ ให้ดูความฟูเต็มล้นกระถางหกนิ้วนะคะฟูฟูแบบนี้เลย ให้ดูความด่างของเขา ฉัตรทินกร นะคะลำดับที่เก้าขอที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ กระถางนี้นะคะอยู่ลำดับที่สิบเนาะกระถางที่สิบเป็นในส่วนของตับวันนะคะโทนสีชมพูหวานหวาน ใบออก รีรีเรียวๆแบบนี้เนาะ มีชื่อว่าวันอังคารนะคะให้ดูหน้าไม้ให้ดูไซส์ ให้ดูขนาดนะ วันอังคารกระถางหกนิ้วแม่ค้าขอที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้า กระถางที่สิบเอ็ดกระถางนี้นะคะจะเป็นในส่วนของกำปั่นทอง แม่ค้าให้ดูให้ดูความด่างนะคะ ด่างสวยนะคะด่างทะลุหลังใบ หน้าไม้ประมาณนี้นะคะ ยิ่งโตจะยิ่งสวย กำปั่นทองนะคะหน้าไม้สวยมาก กำปั่นทองกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ กระถางที่สิบสองนะคะ ให้ดูหน้าไม้เนาะให้ดูไซส์ จะเป็นในส่วนของกำปั่นทองเช่นกันนะคะ อี พี นี้แม่ค้ามีให้เลือกสองกระถางนะคะให้ดูไซส์เนาะต้นโตมากๆกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ แม่ค้าเทียบให้ดูนะคะสองกระถางเนาะ กระถางนี้เป็นกำปั่นทองกระถางที่สิบเอ็ดนะคะแม่ค้าขอที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาท กระถางนี้กำปั่นทองกระถางที่สิบสองนะคะ ต้นโตมากขอที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางที่สิบสามนะคะแม่ค้าให้ดูเป็นหนุมานประสานกาย ปลายสวยทุกใบนะคะที่สำคัญ มีหน่อมาแล้วด้วยนะคะ ให้ดูขนาด ลำดับที่สิบสามนะคะสวยมากๆป้ายมาแบบนี้แถมให้หน่อแล้วด้วยนะคะ แม่ค้าขอที่กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะ กระถางที่สิบสี่นะคะเป็นในส่วนของ ทวิภพกัดสีกัดลายมาแล้วสวยมากนะคะทวิภพเนี่ยเป็นบอนปีกนก ยิ่งโตจะยิ่งสวยให้ดูลวดลาย เฉดสีนะคะแล้วก็ทรงใบของเขา สวยมีเสน่ห์แปลกไม่ซ้ำใครนะคะ ให้ดูไซส์เนาะ ไซส์โตแบบนี้นะคะ แต่ละต้นแต่ละกระถางสามารถขยับเปลี่ยนไซส์ขนาดกระถางได้แล้วนะคะยังไงก็คุณลูกค้ารับไปก่อนการเปลี่ยนไซส์ขนาดกระถางก็อย่าลืมพักต้นไม้ไว้ที่บ้านคุณลูกค้าก่อนนะคะอย่างต่ำสักราวๆ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ค่อยทำการแก้ไขดัดแปลงนะคะดินที่ติดไปกับอัญญาบอนสียังคงสามารถใช้ประโยชน์ได้อีกยาวนานนะคะยังไงไม่ต้องแกะดินของทางอัญญาบอนสีออกนะคะถอดออกจากกระถางหกนิ้วแบบนี้ปลูกลงในวัสดุปลูกแล้วก็ภาชนะปลูกนะคะแบบใหม่ได้เลยเนาะ ลำดับที่สิบสี่ทวิภพกระถางนี้นะคะ แม่ค้าขอที่ราคากระถางละสามร้อยบาทจ้ะ กระถางที่สิบห้านะคะเป็นบอนกาบมีแข้ง เป็นในส่วนของพญามุจลิน กระถางหกนิ้วเนาะแม่ค้าให้ดูไซส์ให้ดูขนาดนะคะ ให้ดูโทนสี พญามุจลินนะคะก้านใบเขาก็จะ สไตล์อินดี้นะคะแต่ละทรงแต่ละลวดลายนะคะก้านใบก็จะแตกต่างกันไปเนาะ โทนสีสวยมากนะคะกัดสีจะเป็นสีชมพูตัดกับเส้นกระดูก กระถางนี้แม่ค้าขอที่ ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะในส่วนของพญามุจลินอยู่ลำดับที่สิบห้า ลำดับที่สิบหกนะคะจะเป็นในส่วนของหลวงราชเสน่หา เป็นฟอร์มกอเลย นะคะ กระถางนี้มีอยู่สองต้น หลวงราชเสน่หาลำดับที่สิบหกนะคะให้ดูขนาดเนาะ ให้ดูหน้าไม้ กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ กระถางนี้ลำดับที่สิบเจ็ดนะคะเป็นไม้ด่างหน้าสวยมากแม่ค้าพยายามให้เห็น ลวดลายของเขานะคะหน้าไม้ประมาณนี้เนาะกระถางหกนิ้วทำการจัดส่งให้กับคุณลูกค้า แบบนะคะทั้งกระถางเนาะเป็นการแบ่งปันกระถางหกนิ้วครั้งที่หนึ่งนะคะ มีสองต้นในหนึ่งกระถาง ลำดับที่สิบเจ็ด วังพิกุลหน้าสวยมากนะคะ สวยๆแบบนี้แม่ค้าขอที่ ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะ ลำดับที่สิบเก้านะคะ จะเป็นในส่วนขององค์หญิงทอฝัน ให้ดูหน้าไม้นะคะ ปลายสวยมาก ที่สำคัญนะคะ อันนี้ มี น่าจะเป็นเขี้ยวของเขานะคะ ออกมาให้อีกหนึ่ง ปลายสวยเช่นกันนะคะ หน้าไม้ประมาณนี้เนาะ ให้ดูไซส์ลำดับที่สิบแปดนะคะ องค์หญิงทอฝัน ต้นโตมากนะคะ ปลายสวยๆแบบนี้ขอที่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะ ลำดับที่สิบ เก้านะคะ จะเป็นในส่วนของนางรากสดเทวี ปลายสวยทุกใบนะคะ ปลายสวยๆแบบนี้ แม่ค้าให้ดูนะคะ ให้ดูไซส์ ต้นโตมาก กระถางนี้นะคะ แม่ค้าขอที่ราคา นางรากสดเทวีกระถางนี้ขอที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ กระถางที่ยี่สิบนะคะ กระถางนี้เป็นในส่วนของปราสาททอง ให้ดูเฉดสีแล้วก็ทรงใบ สีสวยมากนะคะ ที่สำคัญเขามีหน่อ ด้านล่าง มาให้แบบนี้ด้วย กระถางหกนิ้วนะคะทำการจัดส่งให้ทั้งกระถาง ใบนี้มีตำหนินะคะ แต่ว่า ไม่เป็นอันตรายต่อต้นบอนสีของเรานะคะ ให้ดูไซส์นะคะ ให้ดูภาพรวม ขนาดเนาะลำดับที่ยี่สิบปราสาททอง กระถางนี้ แม่ค้าขอที่นะคะ ขอที่ราคาสองร้อยบาทจ้ะ ลำดับที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ จะเป็นในส่วนของปราสาททองเช่นกัน อี พี นี้แม่ค้ามีปราสาททองให้เลือกสองกระถาง ให้ดูหน้าไม้นะคะ ให้ดูโดยรวม ให้ดูไซส์ ต้นโตมากนะคะ ลำดับที่ยี่สิบเอ็ดนะคะ ปราสาททองกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้า ลำดับที่ยี่สิบสองเป็นในส่วนขององค์หญิงทอฝันนะคะ ปลายสวยๆแบบนี้เลย แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ ให้ดูไซส์ นะคะ ต้นโตมาก องค์หญิงทอฝันกระถางนี้นะคะ แม่ค้าขอที่หนึ่งร้อยบาทจ้ะ ลำดับที่ยี่สิบสามนะคะ จะเป็นในส่วนของบูรพาราชัน แม่ค้าให้ดูหน้าไม้นะคะ เป็นบอนด่าง ด่างสวยทุกใบ ที่สำคัญให้หน่อมาแล้วด้วยเช่นกันนะคะ กระถาง หกนิ้วเนาะ หน้าสวยๆแบบนี้บูรพาราชันกระถางนี้อยู่ลำดับที่ยี่สิบสามแม่ค้าขอที่หนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้า ลำดับที่ยี่สิบสี่นะคะเป็นบอนด่างมีชื่อว่าละอองทราย แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูไซส์ นะคะต้นโตมากนะคะ ละอองทรายกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ กระถางที่ยี่สิบห้านะคะเป็นในส่วนของตับเดือนนะคะ กระถางนี้มีอยู่สองต้นมีชื่อว่าเดือนมีนาคม ให้ดูโทนสี นะคะ ให้ดูไซส์เนาะ เดือนมีนาคมกระถางนี้แม่ค้าขอที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ ลำดับที่ยี่สิบหกนะคะจะเป็นในส่วนของบอนกาบมีแข้งโทนสีแดงๆออกไป อมชมพูแบบนี้นะคะกาบหนา กาบดกกาบใหญ่นะคะกระถางนี้มีอยู่ด้วยกัน สองต้นฟูล้นนะคะเต็มกระถางหกนิ้วมากๆแม่ค้าจะพยายามหมุนนะคะให้เห็นภาพรวม ของแต่ละกระถางพยายามนำเสนอให้เห็นอย่างละเอียดเนาะฝากพิจารณาตามที่แม่ค้านำเสนอนะคะสนใจกระถางไหนก็จดชื่อจดราคาแจ้งได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เจ็ด หก หนึ่ง หนึ่ง ห้า หนึ่ง หก เก้า อยากสอบถามนะคะปัญหาเรื่องการปลูกการดูแลบอนสีนะคะทิ้งข้อความเอาไว้เนาะเดี๋ยวยังไงนะคะคุณพ่อค้าจะไปนั่งคุยกับลูกค้าอีกทีหนึ่ง กระถางนี้มณีเมขลา ลำดับที่ยี่สิบหกแม่ค้าขอที่นะคะขอที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ ลำดับที่ยี่สิบเจ็ดนะคะกระถางนี้เป็นอสงไขย ป้ายสวยมากนะคะให้ดูหน้าไม้โทนสี ป้ายสวยทุกใบนะคะ อสงไขยเต็มรูปแบบ หน้าเต็มฟอร์มนะคะสวยแบบนี้เลย ให้ดูไซส์ให้ดูขนาด ลำดับที่ยี่สิบเจ็ดกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะ ลำดับที่ยี่สิบแปดนะคะเป็นในส่วนของศิลาเพชร ศิลาเพชรหน้าหวานหน้าชมพูนะคะกระถางนี้ นอกจากจะเป็นหน้าหวานนะคะก็ยังมีความด่างให้ด้วย ค่ะ เป็นหน้าที่ผ่าแผลงมาจากศิลาเพชรหน้าปกติหน้าดั้งเดิมนะคะแผลงมาจะเป็นสีชมพูหวานมากที่สำคัญก็จะมีความด่างๆนะคะ ให้ไปประมาณนี้ ศิลาเพชรหน้าชมพูกระถางนี้ ลำดับที่ยี่สิบแปดแม่ค้าขอที่นะคะราคา แม่ค้าขอที่ราคากระถางละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ลำดับที่ยี่สิบเก้านะคะจะเป็นในส่วนของณเมืองนนท์แผลงนะคะ ด่างสวยมากนะคะด่างสวยทุกใบให้ดูหน้าไม้โดยรวมให้ดูไซส์กระถางหกนิ้วแม่ค้าทำการจัดส่งให้ทั้งกระถางนะคะลำดับที่ยี่สิบเก้าณเมืองนนท์แผลงกระถางนี้แม่ค้าขอที่ ราคานะคะราคาหนึ่งร้อยแปดสิบบาทจ้ะ กระถางที่สามสิบนะคะให้ดูหน้าไม้เนาะให้ดูไซส์ให้ดูขนาด หน้าสวยมากนะคะ เป็นบอนด่างหน้าสวยๆแบบนี้เลย ให้ดูภาพรวม ลำดับที่สามสิบรัตนรุ่งโรจน์กระถางนี้ไหมคะขอที่ ราคานะคะหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า ลำดับที่สามสิบเอ็ดนะคะกระถางหกนิ้วไหมคะส่งให้ทั้งกระถางเลยนะคะ เป็นในส่วนของถาดบางแก้ว หน้าชมพูหน้าหวานๆแบบนี้นะคะ ยิ่งโตก็จะยิ่งสวยนะคะถาดบางแก้วกระถางนี้ลำดับที่สามสิบเอ็ดแม่ค้าขอที่ ราคากระถางละหนึ่งร้อยบาทจ้ะ ลำดับที่สามสิบสองนะคะเป็นบอนกาบมีแข้งกัดสีกัดลายมาแล้วเป็นในส่วนของปักษาพนาวันนะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้เนาะ กัดสีมาแล้วเขาจะสวยมากนะคะ ให้ดูไซส์ ให้ดูขนาด ปักษาพนาวันกระถางนี้นะคะแม่ค้าให้ดูขนาดอยู่ลำดับที่สามสิบสอง ขอที่ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ลำดับที่สามสิบสามเป็นในส่วนของนพเก้า นพเก้าหน้าสวยมากนะคะสวยทุกใบหน้ามาครบ นี่เลย สวยมากจริงๆนะคะหน้านี้เนาะ ลำดับที่สามสิบสามนพเก้ากระถางนี้นะคะแม่ค้าขอที่ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ ลำดับที่สามสิบสี่ จะเป็นในส่วนของศิลานักปราชญ์นะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้มีความ ป้ายนะคะป้ายแดงๆแบบนี้ต้นแม่ของเขานะคะป้ายสวยมากแม่ค้าให้ดู ค่ะ ศิลานักปราชญ์กระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคากระถางละนะคะกระถางนี้ขอที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทจ้ะ ลำดับที่สามสิบห้านะคะเป็นในส่วนของบัวชมพู แม่ค้าให้ดูหน้าไม้ให้ดูไซส์ กระถางหกนิ้วนะคะหน้าไม้สวยมากยิ่งโตจะยิ่งสวยให้ดูโทนสีทรงใบเขานะคะใบดกใบหนาก้านใบแข็งแรง บัวชมพูกระถางนี้แม่ค้าขอที่ราคากระถางละแปดสิบบาทจ้ะ ลำดับที่สามสิบหกนะคะกระถางนี้เป็นในส่วนของหลวงพ่อพูนนะคะเป็นบอนใบไผ่ด่างสวยมาก ให้ดูไซส์ นะคะให้ดูหน้าไม้เนาะ หลวงพ่อพูนกระถางนี้แม่ค้าขอที่นะคะกระถางนี้ขอที่สองร้อยบาทจ้ะ ลำดับที่สามสิบเจ็ดนะคะเป็นบอนด่างเนาะเป็นในส่วนของเวทมรกตนะคะแม่ค้าให้ดูหน้าไม้ มี สามต้นนะคะในหนึ่งกระถาง กอแน่นๆฟูๆแบบนี้เลยนะคะลำดับที่สามสิบเจ็ด เวทมรกตกระถางนี้แม่ค้าขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า ลำดับที่สามสิบแปดนะคะเป็นในส่วนของปลาบู่ทองบอนเก่าบอนโบราณนะคะ ให้ดูความแน่น แน่นมากนะคะ มี นะคะมีหน่อมีเขี้ยว ออกมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะกอแน่นๆแบบนี้นะคะ แม่ปลาบู่ทองกระถางนี้แม่ค้าขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้ะ ลำดับที่สามสิบเก้านะคะเป็นในส่วนของบางใหญ่ แม่ค้าให้ดูหน้าไม้โทนสีชมพู สวยมากนะคะให้ดูทรงใบเนาะให้ดูขนาด บางใหญ่กระถางนี้นะคะลำดับที่สามสิบเก้าแม่ค้าขอที่หนึ่งร้อยบาทจ้ะ ลำดับที่สี่สิบนะคะ อี พี นี้แม่ค้าปิดท้ายกันที่กระถางนี้เป็นในส่วนของ บันดาลทรัพย์นะคะหน้าชมพู หน้าหวานนะคะหน้าสวยมากนะคะเส้นกระดูกคมชัดแล้วก็ลึกมากๆนี่เลยนะคะหน้าไม้โดยรวมสวยทุกใบนะคะให้ดูไซส์ให้ดูขนาด ลำดับที่สี่สิบนะคะ กระถางนี้แม่ค้าขอที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทจ้า ก่อนจบคลิปนะคะในส่วนของ อี พี นี้แม่ค้าพาแวะมาดู วัสดุปลูกหรือว่านะคะดินที่ผสมไว้ปลูกบอนสีของทางอัญญาบอนสีนะคะ แชร์ให้คุณลูกค้าหลายๆท่านนะคะรับชมเนาะที่เห็นอยู่นะคะอันนี้คือเป็นการผสมไว้แล้วหลักๆส่วนใหญ่ก็จะเป็นใบก้ามปูนะคะใบก้ามปูก็ซึ่งผ่านการหมักพร้อมใช้งานมาแล้วอีกหนึ่งขั้นตอนนะคะหลังจากนั้นเราก็นำมาผสมอีกทีหนึ่ง มีใบก้ามปูล้วนนะคะและที่สำคัญเราผสมหน้าดินนะคะหน้าดินที่อยู่ตามใต้ต้นไม้ต่างๆนะคะเข้าไปด้วยมีในส่วนของใบมะขามเล็กน้อยนะคะอันนี้เป็นสูตรที่ทางอัญญาบอนสีใช้มาโดยตลอดนะคะแล้วก็มีการทดลองนะคะลองปลูกลองผิดลองถูกมาค่อนข้างที่จะ นานพอสมควรนะคะสามารถแชร์แบ่งปันประสบการณ์ได้นะคะแบบนี้จะทำให้ยืดอายุนะคะยืดระยะเวลาดินปลูกของเราให้ยาวนานขึ้นในส่วนของ อี พี นี้นะคะแม่ค้าก็ต้องขออนุญาตจบการนำเสนอ เอาไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเดี๋ยวยังไงเรามาเจอกันใหม่ ใน อี พี หน้านะคะ อี พี นี้ก็สวัสดีค่ะ